นี่ครับซึ่งหวยลาวหวยไทยครับ นี่ลาวพัฒนา หกขา อังเปาจัดให้ครับ อะไรเด็กของขวัญครับอังเปา อังเปาจัดหกขาให้ไปครับผม ลาวพัฒนา วันที่หนึ่งเมษายนว่างหัน ให้จับเรียกให้แม่นขนาดครับสามสี่งวดแล้ว
มีของขวัญสิเบิ่งดูเบิ่งดูเป็นหยังเบิ่งดูเบิ่งดู
เมื่อวานวันศุกร์วันที่หนึ่งเมษายนนี่เป็นงวดที่ห้าแล้วครับ
เบิ่งดูเบิ่งดูเอ้
ได้สั่งของมาให้ครับ
นี่ไง
นี่
นี่ของหนูแล้ว
ใส่แมวกับใส่ขี้แมว
<laughs>
เดี๋ยวดิสั่งอาหารมาให้อีกครับผม
มีแล้ว
นี่ครับน้องอังเปา
อุ้ยอืมหนักหนักหนัก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดูเบิ่งดู
งวดนายมันมันนี่ครับอังเปา นี่ เจ้าอังเปาครับน้องอังเปาครับ แม่นขนาดครับพางวดหกงวดแล้ว งวดหน้างวดที่หกนี่
บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ
<laughs>
<laughs>